ครับสวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรสัมพันธ์ภาคกลางทุกท่านครับผมสุทธิพรสุทธพัฒน์นามสกุลเดิมสมใจนะครับรับใช้พระเจ้าอยู่จังหวัดอุทัยธานีในฐานะประธานเขตคริสตจักรสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานีและเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรเมืองอุทัยธานี และปัจจุบันทำหน้าที่เจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนะครับในฐานะเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองอุทัยธานี งานรับใช้ก็รับใช้มาตั้งแต่ อายุ 17 ปีนะตามประวัตินะครับได้ไปเรียนที่พระคริสตธรรมพะเยาเรียนที่พระคริสตธรรมBBC กรุงเทพและโรงเรียนพระคริสตธรรม ในไทยนะฮะในจบศาสนศาสตร์โทนะครับ MCA รับใช้พระเจ้าที่ จังหวัดอุทัยธานีตั้งแต่ปี 23 นะฮะพ.ศ. 2523-24 นะฮะที่คริสตจักรรุ่งอรุณไทย และเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรรุ่งอรุณไทยประมาณ 15 ปีนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ไปเป็น เลขานุการคริสตจักรสัมพันธ์ภาคกลางอีกประมาณ 5-6 ปีเป็นผู้อำนวยการคริสตจักรสัมพันธ์ในประเทศไทย และเป็นประธานคริสตจักรองค์การคริสตจักรสัมพันธ์ในประเทศไทยคนที่สองต่อจากท่านอาจารย์เจริญธนาศรีวิมล ที่ได้รับใช้ ภารกิจต่างๆของจังหวัดอุทัยยังเป็นภาระที่เราต้องรับใช้ร่วมกัน สานฝัน ให้ถึงอนาคตจนกว่า เราหมดแรง ก็ เป็นจังหวัดที่มีคนป่วยโรคเรื้อนนะฮะตามประวัติเชื่อมากที่สุด จึงได้มีชื่อว่า คนที่เป็นคริสเตียนหรือคนที่มาเชื่อพระเยซูต้องเป็นคนป่วยเท่านั้นนะฮะภาระใจนี้ผมก็มี กับพี่น้องชาวอุทัยธานีว่า ไม่ใช่คนป่วยเท่านั้นทุกคนต้องพบพระเยซู นะ หลังจากที่เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรรุ่งอรุณไทยมาเป็นเวลานานพอสมควรก็มีเป้าหมาย ว่าในเขตเทศบาลเมืองไม่มีคริสตจักรอยู่ จึงมีภาระใจด้านนี้ ช่วยกับพี่น้องรุ่งอรุณไทย นะมีภาระใจอยู่ 3-4 ครอบครัว นะครับที่จะออกมาบุกเบิกในตลาด เราเริ่มมาตั้งแต่ปี 45 จนณปัจจุบันคริสตจักรก็ เป็นรูปเป็นร่าง มีสมาชิก ร่วมแล้วประมาณ 30 กว่าคน ก็ยังเป็นภาระใจอยู่ว่าในเขตเทศบาล เมืองอุทัยยังมีคนที่เชื่อพระเจ้าประมาณ ในสถิตินะครับ 0.1% หรือถ้าเราดูคนในเทศบาลจริงๆยังมีแค่ ประมาณ 20 กว่าคนเท่านั้น ที่เชื่อในพระเจ้า นอกนั้นเป็นคนที่อยู่นอกเขตและต่างจังหวัดที่มาอาศัยและทำงาน และเป้าหมายอนาคตของ จังหวัดอุทัยธานีในฐานะที่เรา อยู่ร่วมกันในภาคกลางหลายเขตนะฮะ เราควรจะสร้างกำลังใจ เพราะแต่ละจังหวัดก็มีประชากรมากขึ้นแต่คริสเตียนเรายัง ก็ค่อย เติบโต ไม่ใช่ว่าไม่เติบโตนะฮะ มีอยู่แต่ยังช้าอยู่ ดังนั้นจึงเป็นภาระใจของพวกเราทุกคน ที่จะรับใช้ประกาศนำคนบางคนอาจจะบุกเบิกบางคนอาจจะเป็นผู้เลี้ยงบางคนจะเป็นผู้ถวายบางคนเป็นผู้อธิษฐาน เราทุกคนมีหน้าที่รับใช้พระเจ้า ด้วยกัน ต้องไปด้วยกันนะฮะ ให้สมชื่อว่าเป็นคริสตจักรสัมพันธ์บางทีเราอาจจะขัดข้องใจกันบ้าง แต่ก็ขอพระเจ้าที่จะ ประสานสัมพันธ์ให้เรา รักกันมากขึ้นเหมือนท่านประธานคริสตจักรสัมพันธ์ ได้พยายามทำอยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งก็เป็นโอกาสดีนะฮะ ว่าเรา ต้องรักกันมากกว่านี้ช่วยกันมากกว่านี้ขอบคุณมากครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีครับผมสุพลอยู่ดีครับพี่น้อง ก็ผมรับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรรุ่งอรุโณทัยในฐานะตำแหน่งศิษยาภิบาลคริสตจักรนะครับ ก็สถานที่ตั้งของคริสตจักรอยู่ ตำบลพันตุ่น อำเภอเมืองนะครับซึ่งคริสตจักร ของพระเจ้าแห่งนี้ก็ได้ตั้งขึ้นมา ก็ประมาณ60กว่าปีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้า ที่นี่ก็มี พี่น้องสมาชิกประมาณ50คนนะครับแล้วก็เด็ก และเยาวชนอีกประมาณ20คนนะครับทุกคนต่างก็ ประกอบอาชีพหลากหลายบางคนก็ค้าขาย ทำธุรกิจ แล้วก็บางคนก็เป็นครูรับราชการนะครับ ก็อันนี้ก็คือความหลากหลายนะของคริสตจักรแห่งนี้นะครับ ภารกิจของคริสตจักรที่ เราได้ดำเนินการ ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็คือการประกาศกับเด็กและเยาวชน นะครับเพราะว่าเรา ก็ เห็นความสำคัญของเด็กๆนะทุกวันอาทิตย์นี้ก็เด็กก็ประมาณ10กว่าถึง20คนนะครับ แล้วก็ เราเองก็ อีกด้านหนึ่งนะภารกิจของพระเจ้าก็คือการสงเคราะห์นะช่วยเหลือ ผู้ที่ยากจน นะครับ นั่นก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่ทางคริสตจักรของเรานั้นก็ทำมาตลอดเวลานะครับ นิมิตของคริสตจักรนะครับ ที่เรา มีเป้าหมายในอนาคตข้างหน้านะครับก็คือว่าเรา อยากจะมี ศิษยาภิบาลที่จะดูแลเด็กๆของคริสตจักร ประจำนะครับเพราะว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา เด็กก็ได้เข้ามานมัสการพระเจ้ามีจำนวนมากขึ้น นะครับ แล้วก็เราก็อยากจะมีทีมผู้รับใช้พระเจ้าที่สามารถที่จะมาอยู่คริสตจักรของพระองค์ที่นี่นะครับมารับใช้พระเจ้าเต็มเวลา อันนั้นก็เป็นเป้าหมายนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดของคริสตจักรรุ่งอรุโณทัยก็คือว่าเรา อยากเห็นพี่น้องสมาชิกคริสตจักร ไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชน อนุชนและก็พี่น้องสมาชิกทุกคนนะที่จะรับใช้ นะครับตาม ของประทานความสามารถของเขานะครับ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเห็นถึงคริสตจักรของพระเจ้านั้นที่จะเติบโตขึ้น นะครับ ก็ ในส่วน ผมเองนะครับ ผมก็รับใช้พระเจ้านะครับมาที่นี่นานพอสมควรนะตั้งแต่ ผมมา ฝึกงานที่นี่ก็อยู่ที่นี่ประจำนะครับรับใช้พระเจ้า ร่วมกับศิษยาภิบาลอีกท่านหนึ่งนะอาวุโสนั่นคืออาจารย์สมศักดิ์ยิ้มณรงค์นะครับ แล้วก็คริสตจักรของพระเจ้าที่นี่ก็มีคณะกรรมการ นะที่เข้มแข็ง นะ5 คน นะครับแล้วก็มีที่ปรึกษา ที่ดูแลคริสตจักรของพระองค์แห่งนี้นะครับ ก็ทางคริสตจักรรุ่งอรุโณทัย ก็อยู่ในคริสตจักรสัมพันธ์ภาคกลางนะครับก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรมายังพี่น้องทุกๆท่านครับ
เป็นที่ยินดีที่ได้เกิดมาเป็นประชาชนไทยที่มีจิตใจอันรักใครพระเจ้า ขอพระองค์ได้ทรงสร้างพวกเราทุกยามเช้า ยงของเราเองดู ชื่อประยูนนามสกุลยอดเพชรนะครับชื่อเล่นก็ ชื่ออ่อน จากที่นี่ชื่อคริสตจักรสัมพันธ์ทับหลวง
ที่นี่
ก็มันเป็นกลุ่มของพี่น้องที่เชื่อเนาะที่ตอนแรกก็ มีอาจารย์ปีเตอร์แกมาประกาศแล้วก็ มาแถวเนี้ยมาแถวทับหลวงแล้วก็มาเจอครอบครัวของคำส่งเข้ามา ก็ลูกของคำส่งนะแกเป็นโรค เหมือนอะไรเขาเรียกอะไรที่มันบวม มันบวมแล้วก็อาจารย์ก็เห็นแล้วว่ามันไม่ไหวแกก็ พาไปมโนรม
อืม
พาคนแรกนะไปมโนรมตอนนี้ก็ พี่น้องก็เห็นว่าโอ้เขารักกันพากันไปก็เพราะลุงคำส่งมาเชื่อก่อนเขา
อืม
ในหมู่บ้านเนี่ยเชื่อก่อนแล้วก็ คนนั้นยังอยู่คนที่ว่าพาไปรักษาเนี่ย
เมื่อสัก50 ปีที่แล้วเนาะ
ใช่ ก็ทีนี้ก็เลยเกิดมีการเชื่อแล้วก็อาจารย์ก็มาเยี่ยมคนนั้นมันก็มีการเชื่อกันก็มีครอบครัวของแม่ยายเนาะ
ก็เริ่มมีกลุ่มมีก้อนพัฒนามา
มีครับ มีลุงคำส่งเชื่อก่อนแล้วก็มี ลุงคำมาแล้วก็พ่อแม่ของลุงคำมา แม่ยายผมเนี่ยยายพ่อตาเชื่อกันลูกหลานก็เข้ามาเชื่อ
ครับ
ก็มีก่อนที่นั่นที่โบสถ์ไม่มีนะ
อืม ที่นี่เริ่มต้นมีมิชชันนารีดูแลและมีศิษยาภิบาลไหมครับ
ตอนแรกไม่มีมีส่วนมากก็ของเราก็ถ้าเป็นกลุ่มแล้วอาจารย์เขาจะพาไป ที่อุทัยก็จะมีกลุ่มคริสเตียนที่คนไหนที่สามารถเป็นผู้นำได้ ก็จะพาไปอบรม ได้โครงเทศบ้าง ฝึกเป็นพยานอะไรนะก็จะไปก็จะอยู่ได้ ครั้งละเดือนเขาจะให้เป็น แบกมามั่งแล้วก็เราก็ฝึกทั้งอบรมแล้วก็จะไปแบบนั้น
อืม
ก็โดยมากก็จะเป็นพยานในพี่ในน้องในเนี่ยในเครือญาติเนี่ย แล้วก็มีหลายคนอยู่มีคนเชื่อหลายอยู่ตอนที่ผมมาอยู่ใหม่ๆนี่ก็ มีเยอะ แล้วก็คนเหล่านั้นก็ส่วนมากจะเป็นคนจร
ครับ
เขาก็ไปบ้านเขามั่งหายไปอะไรมั่งแต่คนในถิ่นนี้ก็ ไม่ค่อยเชื่อแล้วก็ออกเพราะว่าแข็ง พอมีคนมา คนในกลุ่มเขาเชื่อคนเนี่ยเขาจะพากันมาทั้งหมู่บ้านมาว่า <laughs> อย่างง้นอย่างนี้สารพัดเนาะถ้าไม่แน่จริงก็ออก ตอนนี้ ก็ไม่ค่อยมีก็จะมีแต่พี่น้องแล้วก็ญาติเครือญาติพวกลูกพวกหลานอะไรกัน
สมัยก่อนมีการต่อต้านยังไงครับ
มีครับ
ติแบบไหนอะ
ก็จะไม่ให้อยู่ในบ้าน
ตีกันไหม
ไม่ตีแต่จะไม่ให้อยู่ในบ้านแกล้งขว้างบ้านเวลาเราประชุมก็ขว้าง แล้วก็ไม่ให้เข้าวัด ว่าตายแล้วไม่ให้เข้าวัดพวก เขาก็จะไม่ให้ร่วมบ้านเขาทำอะไรก็บางทีมันมีประเพณีปิดบ้านอะไรเขาจะมีอย่างเดียวนี้ก็มี
อ๋อ
เขาก็จะเหมือนรังเกียจเราอะ
อืม
เหมือนเราเป็นคนแตกต่างคนอะไรอยู่แล้วก็ เราทำอะไรก็จะแบบแกล้งเรารักเรา ไม่ให้เราสารพัดที่จะว่าเนาะ
ครับ
เราเมื่อก่อนนะรถมาฉายหนังเผาจอหนังมั่ง
โอ้โห
มีเนี่ยข้างบ้านเนี่ยก็เผาว่าปืนยิง เนี่ยเรามันก็อยู่จะเจอแบบนั้น
อืม แล้วพี่น้องก็ยังยืนหยัดเข้มแข็งเหรอ
ก็ถ้าเป็นโซนของกลุ่มผมก็ คล้ายๆว่ามันไปตามเชื้อตามญาติก็คงจะเรื่องไอ้ความสามัคคีการดูแลการช่วยเหลือกันใน วงเครือญาติเนาะ การดูแลมีอะไรก็ช่วยกันในกลุ่มกันเนี่ย
ความเชื่อเข้มแข็งเนาะ
ก็แข็งก็แล้วก็ยืนหยัดในความเชื่อ
อืม
แบบว่าต้นยังไงก็ปลายก็ค่อยอย่างนั้นแล้วก็ลูกหลานก็ ที่คนที่เชื่อเนาะอย่างพวกลูกพวกหลานเนี่ยเขาก็ยืนหยัดในความเชื่อเขาก็ไม่ไปเสเพอะไร ก็อย่างน้อยก็ เรื่องของพระเจ้าเนาะ ดี เจ้าของเราเนี่ย แต่เราต้องยืนหยัดเชื่อมั่นแล้วก็มันคงไม่ต้องไป ฟังไอ้นอกๆที่มันจะมี ชงชางขึ้นมา
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ชื่อเกสรนะคะ เกสรเครือม่วง ชื่อเล่นชื่อกุ อยู่ที่คริสตจักรสัมพันธ์ดอยลำไย คริสตจักรตั้งอยู่ที่หมู่ 13 ตำบลละบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีค่ะ คริสตจักรตั้งมาหลายปีแล้วประมาณ 50 กว่าปีนะคะ ก็ สมาชิกก็อยู่กันอย่าง พี่ๆน้องๆนะคะ ก็รับใช้พระเจ้าตั้งแต่เป็นเด็กตามพ่อตามแม่นะคะ พ่อแม่เป็นผู้ปกครองที่นี่มาก่อน ตอนพ่อเสียชีวิตแล้ว ตอนก็ไปเรียน พระคริสตธรรมคัมภีร์แบบเทอมสั้น และก็เรียนโครงการผู้เผยพระวจนะด้วย เสร็จแล้วก็มารับใช้พระเจ้าแบบ ผู้ปกครองคริสตจักร เพราะว่าไม่มีอาจารย์ประจำที่นี่ค่ะ พอไม่มีอาจารย์ประจำเราก็อยู่กันแบบพี่น้อง แล้วก็อยู่กันแบบ พี่สอนน้อง <laughs> ก็เป็นอย่างนั้นนะคะ อยู่อย่างนี้เลยมา แล้วก็ส่วนใหญ่สมาชิกที่นี่เป็นคนทำงานเกษตรนะคะ แล้วก็ รับจ้างด้วยค่ะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะครอบครัวขัดสน ก็เลยคริสตจักรพัฒนาได้ช้า นะคะค่ะคริสตจักรของเรานมัสการพระเจ้าทุกวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เรามีอธิษฐานทุกวันพุธภาคค่ำด้วยค่ะ และตอนนี้เรามีความตั้งใจอยากให้คริสตจักรของเราก้าวไปแบบให้สมาชิกรักพระเจ้านะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ใครต้องหลงหาย ค่ะ ก็อยากฝากพี่น้องที่จะอธิษฐานเผื่อให้คริสตสมาชิกมีความเชื่อที่เข้มแข็ง และอนาคตอันใกล้นี้เราก็อยากจะจัดเฉลิมฉลองคริสตจักรของเราครบรอบ 50 ปีนะคะ ก็จะให้เป็นอย่างนั้น ค่ะฝากก่อน องค์บริสุทธิ์สูงศักดิ์ พระผู้ปกปักรักษา ผู้ทรงสร้างสรรค์และบัญชาปกครองชะตา เราอยู่ พระองค์สูงเด่นเป็นอมตะนั่นแหละคือพระเยซู ค่ะขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องชาวค่ายทุกๆท่านที่จะเจริญขึ้นในทางของพระเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพรรษาศรีคล้ายนะครับ ก็ ตอนนี้รับตำแหน่งเป็นประธานคริสตจักรทุ่งน้อยนะครับ ก็ชื่อเล่นเรียกกันว่าแอด หรือแอดอะไรอย่างนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อทองบินพัฒโนไทยนะคะ เป็นกรรมการคริสตจักรทุ่งน้อยค่ะ ชื่อเล่นชื่อพี่เอ็นค่ะ
พี่แอนนะครับ
คริสตจักรสัมพันธ์ทุ่งน้อยใช่ ที่ตั้งอยู่ที่222 หมู่ 4 ตำบลคอกควาย อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี
ครับ
ก็เริ่มต้นนะคะ มีมิสซิลีมาชื่ออาจารย์อเล็กซ์สมิธนะคะ ก็ รวมๆ50 ปีนะคะ ที่เราก่อสร้างที่คริสตจักรนี้นะคะ
อืม
พอเขาจัดงานคริสต์มาส พี่ก็ จะมาตั้งแต่เด็กๆที่ จำความได้ แล้วก็รับใช้มาจน <laughs> อายุ กว่าจะถึง60 ปีแล้วนะ
เราตั้งใจที่จะประกาศให้กับพี่น้องในการ จัดงานโดยเป็นการจัดงานคริสต์มาส ก็จะบอก คนในหมู่บ้าน ส่วนใหญ่ก็จะเชิญคนในหมู่บ้านคนรอบข้างที่จะเข้ามาเราจะประกาศผ่านกิจกรรมเหล่านี้นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานคริสต์มาสก็งานที่เราจัดขึ้นในคริสตจักรของเรา เราก็จะเชิญชวนพี่น้องรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนในหมู่บ้านหรือชุมชนใกล้เคียง ให้เด็กๆเล่นดนตรี
อืม
ก็คือเรามีโอกาสได้ สอนเด็กให้เล่นดนตรีเพื่อในวันข้างหน้าเราจะมีโอกาส ให้เด็กเหล่านี้เป็น ทีมดนตรีพัฒนาทักษะนมัสการ
มาที่นี่นะคะ ถ้าจัดงานคริสต์มาส ต้องเจอข้าวหลามนะคะ แล้วก็สับปะรด เราจะ มาแล้วเขาจะรู้ว่าทุ่งน้อยต้องเผาข้าวหลามรอ
อืม
แล้วก็ เขาจะเห็นเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ
อืม
เพราะว่าเรา เจอคริสตจักรไหนที่เราไม่รู้เราจะต้อนรับทุกคริสตจักรแล้วก็สวัสดีทุกคนจะรู้จักคริสตจักรยิ้มแย้มแจ่มใสเราจะเป็นกันเองสามัคคีทำกัน เราจะไม่ทำคนเดียวนะอาจารย์จะทำร่วมกันทุก
ครับ
ในคริสตจักรทุกคนเลย
เป็นทีม
เราจะเป็น
ครับ
ทีมต้อนรับ
ครับ
ถ้าสำหรับส่วนตัวเลยนะครับผมคิดถึงป้าแจ๊ด
ป้าแจ๊ด
คนนี้อายุ93 ปี
ครับ
คนนี้ผมที่ชอบก็คือเขาจะมาโบสถ์เช้าที่สุด
อืม
เป็นคนแรกที่จะมาโบสถ์
อืม
คนแรกเลยแล้วก็ เขามาโดยการเดินมาคริสตจักรแต่เช้าแล้วก็จะมานั่ง อธิษฐานเพื่อพี่น้องคนอื่นที่ยังไม่มา
อืมอืม
อันนี้คือ ชีวิตของเขาที่ประทับใจมากนี้ครับอบอุ่นดีแล้วก็หนุนใจกันดีมาก
ครับ
คริสตจักรที่นี่ประทับใจตรงที่เขามีการพูดคุยแล้วก็หนุนใจซึ่งกันและกัน
อืม
บางคนมีปัญหาบางคน รู้ว่าพี่น้องมีปัญหาก็อธิษฐานเพื่อซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
จะให้ข้อพระคัมภีร์นะคะ
ครับ
ข้าพเจ้าอยากให้ข้อพระคัมภีร์ว่า ถ้าเรารักอย่าให้เรารักกันแต่ปาก
อืม
ต้องรับการกระทำด้วยนะคะคริสตจักรทุ่งน้อยเป็นอย่างนี้นะคะถ้าใครมีปัญหาเราจะ ไม่ใช่แต่อธิษฐานเผื่อเราต้องมีใจที่จะส่ง เงินทองเล็กๆน้อยๆนะคะแบ่งปันเป็นงั้นนะคะอาจารย์ ก็ปัญหาก็มีเยอะนะคะแต่ เราไม่ได้มองที่ปัญหาเรามองที่พระเจ้า
ครับครับ
พระเจ้าจะ ถ้าเราประกาศพระเจ้าจะ คือเราเป็นตัวแทนของพระเจ้าไปพระเจ้าจะดูแลเขาเองนะคะแต่คริสตจักรทุ่งน้อยนะคะถ้าประกาศเขาจะมากันเยอะนะคะ
ครับ ครับ อืม
งานศพหรืองานอะไร ชาวพุทธจะมาเยอะกว่าชาวคริสต์นะคะ